ก่อนอื่นต้องชื่นชมนะครับและแสดงความยินดีกับผู้ผ่านข้อเขียนทุกคนเจ้าป้อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ต่อสอ หนึ่งหกหก คนนะครับ กระบวนการสอบครั้งนี้ถือว่าเร็วนะสอบข้อเขียน เก้า มีนาประกาศผล สิบสาม มีนา และสอบสัมภาษณ์ ยี่สิบแปด มีนาและประกาศขึ้นบัญชี แปด เมษายนถือว่ากระบวนการเร็วมาก และก็ย้ำเตือนน้องๆนะครับเทคนิคการสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้ที่จะพูดต่อไปเนี่ยมันใช้ได้กับทุกสนาม น้องนำไปปรับใช้ได้นะ และการสอบสัมภาษณ์ที่ผ่านมาจากประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมีใครตกสัมภาษณ์เพราะนั้นอย่าเป็นคนแรก <laughs> นะครับ เราจะนำคะแนนภาคขอ กับภาคคอคือสัมภาษณ์มารวมกันใช่ไหม กรณีเท่ากันก็ไปดูคะแนนสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ภาคคอได้เยอะกว่าก็อยู่ในระดับสูงกว่าถ้ายังเท่ากันอีกก็ไปดู เลขประจำตัวใครสมัครก่อนก็ถือว่าขึ้นบัญชีก่อนการขึ้นบัญชีลำดับสูงกว่ามีความสำคัญ เพราะจะได้บรรจุก่อน จริงๆว่างสิบห้าอัตราใช่ไหมครับก็คนที่อยู่ในสิบห้าลำดับแรกนี่คือ safe zone หลังจากนั้นก็เรียกตามลำดับนะขึ้นบัญชีไปสองปีโอเคมาเริ่มต้นกัน ก่อนอื่นนะครับแนะนำแบบนี้นะครับเรื่องของการเตรียมตัว หนึ่งเลยนะครับ กลับไปอ่านประกาศให้ดี ว่าประกาศกำหนดให้ผู้ผ่านข้อเขียนเตรียมตัวอะไรบ้างเพราะปปชเนี่ยนะครับมันจะมีวิวัฒนาการตลอดเวลาว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีการให้นำเอกสารหลักฐานอะไรมามันต่างกันอยู่เพราะนั้น ข้อแรกคือน้องกลับไปอ่านประกาศให้ชัดเจนอีกครั้งตัวอย่างเช่นนะครับเพราะว่า เรื่องของใบรับรองแพทย์เนี่ยปปชก็จะมีแบบสำเร็จไว้นะครับแล้วต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้นใช่ไหมครับอันอย่างเงี้ยอย่าอย่าไปตกม้าตายข้อตื้นๆแบบนี้เอกสารหลักฐานถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อมเนี่ยมันจะมีผลวันสัมภาษณ์คือลืมนั่นลืมนี่แล้วให้ผู้ปกครองเอามาส่งให้ญาติพี่น้องเอามาส่งแล้วเราก็จะเกิดความประมาทและจะตอบคำถามไม่ดี เตรียมตัวคือเตรียมความพร้อมเรื่องเอกสารหลักฐานที่ต้องแสดงตนในวันสัมภาษณ์ให้พร้อมอันนี้คือลำดับแรก ขยับขึ้นมานะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องการแต่งกาย ในแต่งกายเนี่ยในประกาศเขาระบุไว้เรื่องการแต่งกาย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยตามประเพณีนิยมกล่าวคือสุภาพสตรีสวมเสื้อคอปกและกระโปรงหรือกางเกงขายาวสีสุภาพ ห้ามสวมกระโปรงยีนหรือกางเกงยีนสวมรองเท้าหุ้มส้นหรือรัดส้นเท่านั้น สุภาพบุรุษสวมเสื้อเชิ้ตคอปกกางเกงขายาวสีสุภาพห้ามสวมกางเกงยีน โดยสอดชายเสื้อไว้ในกางเกงสวมรองเท้าหุ้มส้นและประพฤติ ประพฤติตนเป็นสุภาพชนอันนี้สอนไม่ได้นะสุภาพชนนะครับทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี การแต่งกายเขาระบุไว้ในประกาศ ต้องทำตามนี้เป็นอย่างน้อยแต่ขอบอกว่าสนามปปชเนี่ยมักจะทำเกิน คือมักจะใส่สูทผูกไทนะครับมันไม่มีผลต่อคะแนนหรอกแต่มันกดดันคู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าใครไม่อยากจะมีผลในเชิงจิตวิทยาเขาใส่สูทผูกไทมาเราก็แต่งตามเขานะครับเดี๋ยวเราจะประมาทว่าเออทำไมเขาจัดเต็มขนาดนี้ทำไมฉันมีแค่นี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเห็นเนี่ยก็ใส่สูทผูกไทกันหมดอันนั้นคือไม่เป็นไรนะ ก็แต่งสุภาพได้อันนี้ฝากไว้จะมีผลทางจิตวิทยาถ้าเราแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น ถัดไปครับข้อที่สามอ่าเรื่อง บัตรประชาชนนะเอกสารที่ต้องนำเข้าห้องนะครับ ในการสัมภาษณ์หรือมีบัตรข้าราชการก็ได้สำคัญคือต้องมีลายมือชื่อเลขสิบสามหลักใช่ไหมครับเอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยอย่าลืมนะ ถ้าเราเตรียมตัวอ่านประกาศให้ครอบคลุมเหมือนที่แนะนำเบื้องต้นก็ไม่น่าจะมีปัญหา และหลักฐานอื่นเนี่ย ข้อถัดไปนะครับข้อที่สี่เนี่ยที่จะแนะนำคือเอกสารในการเข้าห้องสอบเอกสารที่เขากำหนดไว้เอกสารแสดงตนและเอกสารอื่นเนี่ย ต้องนำตามนั้นไปดูเอกสารแนบท้ายนะครับ เขาระบุถึงขนาดว่าห้ามนำสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากประกาศนี้เข้าห้องสอบโดยเด็ดขาดแสดงว่า จะมีคนที่ทำเกินเช่นพวก portfolio ในการทำงาน พวกเอกสารแนะนำตัวเป็นโบรชัวร์เป็นแผ่นพับระมัดระวังให้ดีเพราะในประกาศระบุว่าห้ามนำสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากประกาศนี้เข้าห้องสอบโดยเด็ดขาดถ้ากรรมการเขาเห็นนะครับระวังให้ดีนะ ท่านจะ อาจจะถูกดิสเครดิตก็ได้ระวังให้ดี นี่เตือนแล้วนะถัดไปครับข้อห้า ผมแนะนำแบบนี้นะการสัมภาษณ์ปปช.ส่วนใหญ่ผู้ที่สัมภาษณ์เราเนี่ยคือผู้มีความรู้ประสบการณ์ในแต่ละตำแหน่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการสอบถามหมายถึงว่าสอบรอบก่อนนะ ท่านผอ.เนี่ยไปเป็นผู้สัมภาษณ์แต่ครั้งนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเป็นตำแหน่งใดบ้างที่จะไปสัมภาษณ์น้องๆปกติก็มีประมาณสามคนต่อหนึ่งโต๊ะนะครับ ก็เป็นผู้มีความรู้มีประสบการณ์ ในแต่ละตำแหน่งอยู่แล้วนะ ทีนี้ในการสอบเนี่ยนะครับแนะนำแบบนี้ว่าก่อนอื่นเนี่ยพอน้อง เข้าไปในห้องสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ โต๊ะกรรมการเนี่ยถ้าเราเวลาเรานั่งที่เก้าอี้เนี่ยปกตินะ มันจะมีกระดาษหนึ่งแผ่นแปะที่กลางโต๊ะนะครับ และให้เราอ่านกรรมการจะบอกว่าให้อ่านกระดาษแผ่นนี้ในกระดาษแผ่นนี้มันจะระบุขั้นตอนเช่นหนึ่งแนะนำตัวนะครับ สองประวัติการเรียน ประวัติการทำงานทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แล้วที่สำคัญคือมักจะมีคำถามกลางคือคำถามคำถามกลางเนี่ยมันจะวัดเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบของแต่ละคนในการตอบตัวอย่างเช่น สมมติเราเป็นเจ้าป้องเนี่ย เขาถามว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริต เราจะทำอย่างไร เพื่อจะให้การทุจริตของประเทศไทยลดลงอย่างเงี้ย อันนี้คือการวัดเกินเป็นการตอบโดยการแสดงความคิดเห็นเป็นคำถามปลายเปิดใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นตสเช่น ทำอย่างไรในการยื่นบัญชีปัจจุบัน ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยผ่านทางระบบออนไลน์ แต่ว่า ผู้ยื่นมักจะไม่นิยม มักจะนิยมมายื่นที่ปปช ทำอย่างไรให้มีผู้ยื่นบัญชีทางระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น อย่างเนี้ยมันคือการแสดงความคิดเห็น อันนี้ต้องเตรียมไว้นะครับ อย่างอื่น เท่าที่เจอมาจากประวัติส่วนตัวมันไม่มีอะไรยากนะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการแสดงความเห็น ถ้าเขาดูประวัติการที่เรานำเสนอประวัติการเรียนประวัติการทำงานมา กรรมการท่านอาจจะมีการถามเพิ่มเติม เพื่อจะดูว่าเรามีความรู้มีความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งเรามากน้อยแค่ไหน ก็คงประมาณนี้นะครับ และไม่น่าจะเกินสิบนาทีนะ เพราะคนเยอะมากนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยมันอยู่ที่ความมั่นใจอยู่ที่การดูข้อมูลข่าวสาร ดูเรื่องของเอ่อหน่วยงานเราตำแหน่งเราว่าทำอะไรบ้าง ที่เหลือคือความมั่นใจนะ ความมั่นใจการตอบคำถามต้องชัดเจน สบตา ผู้ที่สัมภาษณ์บ้างอย่าไปก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวนะ มันเป็นบุคลิกภาพ อย่างเงี้ยครับ คือหลายคนก็คือเกรงแล้วก็ประหม่า แต่ถ้าเราทำตัวให้สบายนะครับ บุคลิกภาพดี สบายๆตอบคำถามชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถอธิบายในคำถามที่เขาให้มาได้อย่างดีเนี่ย ผมคิดว่า มันคะแนนเราน่าจะน่าจะดีอยู่แล้ว นะ ควบคุมสติให้ดีนะ อันนี้คือเรื่องของประสบการณ์ บางครั้งคนที่ไม่เคยสัมภาษณ์เลยเนี่ยอาจจะมีการประมาทนะครับ เก็บอาการเหล่านี้ให้ดี และเข้าใจว่านะครับ พอประกาศผล วันที่ แปด เมษายน หกแปด ท่านอาจจะถามว่าแล้วบรรจุเมื่อไหร่ใช่ไหม อันนี้ ที่จริง ต้องบอกว่าคนข้างในเนี่ย คนข้างในยังไม่ได้โยกเลยนะ ปกติคือเขาจะขยับคนข้างในก่อน แล้วจะเอาคนมามาแทน แต่อัตราว่างเขารู้อยู่ละ เขาอาจจะประกาศได้ว่าจะให้น้องบรรจุเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าขั้นตอนที่จะพูดถึงคือคนข้างในปัจจุบันนี้ ยังไม่มีการโยกย้าย ปกติคือพอโยกย้ายเสร็จปั๊บกระบวนการบรรจุก็อาจจะตามมานะ รุ่นที่แล้วรู้สึก เดือนสิงหานะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่าเดือนไหน อ่า นี่คือ จะมาบอกการเตรียมความพร้อมเบื้องต้น และอย่าประมาทควบคุมสติของเราให้ดีนะครับ แนะนำเบื้องต้นแบบนี้สามารถใช้กับทุกสนามได้ ขอให้โชคดีนะ ทุกคนผ่านด่านนี้เข้ามาได้ ที่เหลือก็คือเรื่องของ จะว่าโชคลางก็ไม่ใช่เนาะ มันมีความรู้ความสามารถปนไปด้วยครับ ก็อยากให้มาเจอกันที่หน่วยงานนะครับ ปปช.ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ